กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม KVP Hunter เช่นเคยนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไอ้เจ้าฉลามตัวเนี้ยไปท่องมหาสมุทรนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ เจอปลาปักเป้า กัดปลาปักเป้าด้วย ปลาปักเป้ากินอีกตัวหนึ่ง เจอฉลามครับกัดฉลาม ฉลามกัดฉลามครับ โอ้ย ปลาสิงโอ้ยโดนระเบิดโอ้ย โดนระเบิดครับ ปลาฉลามกับปลาฉลาม ระวังระเบิดนะครับนี่คือลูกระเบิดนะ ถ้าโดนคืออาจตายได้นะครับ เอ้ย นั่นนะ โดนปลาสิงโตด้วยครับเมื่อกี้ โอ้ โดนปลาสิงโตแทงเอา โอ้โดนสิงโตทะเลกัดนี่ต้องกัดเลยสิงโตทะเลใช่ไหม เรือใช่ไหมครับจมเรือ วันนี้ยังไงก็อิ่มครับวันนี้ยังไงก็อิ่ม กินเต่าอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันดีกว่านะ ลงข้างล่างกันดีกว่า โอ้ยเจอปลากระเบนเจอปลากระเบน กัดปลากระเบนนี้กัดดิกัดดิไม่ได้กัดไม่ได้นะครับปลากระเบนกัดไม่ได้โดนช็อต ตัวเราอาจจะยังไม่ใหญ่พอนะครับกัดปลากระเบนไม่ตายนะครับ โอ้โหตายครับ เจอเต่าครับล่าเต่าก่อน โอ้เจอ สิงโตทะเลครับกัดสิงโตทะเลเลย ฉลามครับฉลามกัดฉลาม
พ่อมันกินไม่ได้มันไม่มีช้อน ช้อนหายไปไหนแล้ว
เจอเต่าครับเจอเต่าครับ
พ่อช้อนหายไปไหน
สิงโตทะเล ปูปู ฉลามครับฉลามกัดฉลาม ปลาปักเป้า โอ้ยสิงโตทะเลกัด สิงโตทะเลกัดอีกแล้ว ต้องโดนกัดเลย โอ้ยเดี๋ยวโดนระเบิดโดนเป็นไงโอ้โหโดนจริง โอ้ยโดนอีกดอกโอ้ย โอ้โห ไม่ได้นะโดนลูกระเบิดอย่างเงี้ย เอ๊ะนี่คืออะไรสีเขียวนี่คืออะไร ถังน้ำมันไม่ได้เมื่อกี้เจอสิงโตทะเลกัดสิงโตทะเลก่อนโดนลุมครับโอ้ย อย่างดีครับที่ยังฆ่าได้ ต้องกินปลาเล็กประทังชีวิตไปก่อนนะครับ เอ๊ะเหมือนเจออะไรปลาเยอะๆโอ้โห โหฉลามหนาม ตายก่อนแน่ โอ้ยปลาปักเป้าอีกโอ้โหไม่รอด โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย